คลิปนี้น้องเต้พามาเก็บบักถั่วจ้ะ มีเคล็ดลับที่เฮ็ดให้บักถั่วเฮาดกดีพี่น้อง แล้วก็บ่มีเพลี้ยมีแมงมากวน เดี๋ยวเก็บออกแล้วจั่งสิพาฉีดจ้ะ 2 เดือนกว่า เอาทักทายท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
จ้ะ เจ้าของช่อง
ครับผม
เป็นบักถั่วแหล่เนาะลูกเนาะ
แม่นครับ
บักถั่วพันธุ์นี้ หน่วยมัน ตัวนี้มันเพลี้ยลงรอบก่อนพี่น้องนี่ ข้อยก็ฉีดเพลี้ยออกแล้ว แต่ว่าหน่วยก็บ่คืนสภาพ เพลี้ยมันเต็มเลยเด้ลูก นี่ เก็บออกเลย หน่วยที่มันบ่งาม ฉีดแบบเข้มข้นเลย ถ้ามันเพลี้ยหลายพี่น้อง ถ้าบ่มีเพลี้ยเฮาก็ฉีดกันๆ ไว้ อาทิตย์หนึ่งเทื่อหนึ่งก็ได้ น้ำส้มควันไม้ ต้นนี้หน่วยนี้เอาไว้เอาแนวซะเนาะ
ตัวใด
มันแก่แล้ว
เอาไว้เอาแนวก็ได้ พี่ฟังพี่ก็มี
จ้ะ ปลูกลงดินได้ 2 เดือนกว่าๆ พี่น้องก็ได้กิน จักแมงอีหยังมาลักกินบักถั่ว
จัก
<laughs> เห็นแต่ฮอย ไล่เพลี้ยได้อยู่ แต่ว่าโตที่สงสัยเป็นตอบ่จักเตะแม่นบ่
มันกินอยู่บ่ตอ
จักแล้ว แม่แนมเห็นนะ มันมาตอมเด้
บ่แม่นแมงภู่แมงหยัง
จักคือกัน นี่ลูก
ดกดี
ดกดีบักถั่ว ตกถิ่มละ น้ำช่วงนี้ก็บ่ได้หดดอกพี่น้อง เพราะว่าได้น้ำฝนจ้ะ ช่วงปลูกใส่ช่วงแล้งๆ นะ พร้อมกันกับข้าวโพด
แม่น
ข้าวโพดนั่น
ข้าวโพดก็เอาออกเบิดละ
เออ เก็บเบิดเรียบร้อย วองอีหลีพี่น้อง <laughs> น้องเต้เก็บล่าสุดก็คือวองเนาะลูกเนาะ
มันเต็มแน่อยู่สองฝัก
บ่ ข้าวโพดเหนียวบ่วองปานใด ข้าวโพดหวานนั่นวอง
นับในได้เลย
บักถั่วพันธุ์นี่บางคนก็ว่าตำบ่แซ่บเพิ่นว่า ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะ
แม่น
ส่ำบักถั่วปีกับบักถั่วบ่ปีนั่นล่ะพี่น้อง แล้วแต่มัก อันนี้มันมีแนวเจ้าของอยู่แล้วนะจ๊ะ ก็เลยบ่อยากซื้อ บ่อยากซื้อ
มันไข่อิหยังนี่
หนอน
นี่บ่
เออ นั่นล่ะหนอน บักถั่วมันบ่ได้ฉีดยาก็ประมาณนั้นล่ะ หนอนก็มาลง เพลี้ยก็มาลง แต่ว่ามันก็ดกให้เฮากินส่ำนี่ก็ดีแล้วเด้ล่ะเนาะลูกเนาะ
ไปเลยก่อน
เอาโลด เอาไปแบ่งงานน้องธันวานำ งานพ่อแหนนนำ นะ ตัวเทิง
สิได้กินอีกโดนปานใด
อู้อีกโดนละถ้าเฮาบำรุงรักษาได้ มันหมากให้กินนี่จั่งซี้นี่มันก็ออกดอกอีกได้นี่
บ่
นี่มันต่อขึ้นมาจั่งซี้ นั่นดีดแล้ว <laughs> ถ้ามันดีดแล้วมันก็เพื่อสิสร้างใหม่ กับผู้ซอยเพิ่นบอกนะไปถ่ายสวนเพิ่นเพิ่นบอก ว่าให้เก็บ ขนาดเพิ่นเก็บขายเด้เพิ่นยังใจเย็น เพิ่นหมุนเอา
ดีดดองดีดดอง
ดีดดอง ไปข้ามไปฟังนั่น
ย่างมาคราวเดียว
นี่พี่น้อง ซ้ำซื้อ10 บาทเลยได้นั่นเนาะ
แม่น10 บาทบ่บุล่ะนี่
แม่นบ่บุ <laughs> เว้านำเฮาขายเฮาขายหลายได้อีหยังก็ได้
มันหลายกว่า 10 ซ้ำบ่จัก
ขายหลายขายถูก
ฝนก็เริ่มย้อยมาแล้ว
ฝนหย่อยมากก็หินเจาะ ปลูกซ้ำนี่มันจั่งดูแลง่ายพี่น้องดูแลได้ ถ้าปลูกหลายก็สำหรับเพิ่นเฮ็ดที่เฮ็ดขายเพิ่นก็ต้องฉีดยาเด้
พี่อู้ย
เออ นี่เบิ่งถ่ายรูปนำแน่ลูกคืองามคักแท้
พู้นน่ะ
เออ ฝนหย่อยแล้วพี่น้องเอาทำเวลาลูกเดี๋ยวจั่งฉีด สิฉีดให้เบิ่ง ก็ได้นำหมู่ล่ะคือเคยเว้านำทุกคลิปนั่นล่ะ ว่าหมู่เพิ่นเผาถ่าน ไว้ใส่น้ำส้มควันไม้ ก็เลยได้นำเพิ่นมาใส่ นี่นอนพี่น้องนี่ ฝนตกช่วงนี้ก็ ฉีดแล้วมันก็ล้างออกเนาะ
แม่น
คิดว่านะจ๊ะมันก็เลยมาเจาะได้ เห็นเจาะบ่ลูก
หมด
หมด พุ่นสูงๆพุ่น กับผู้ใดอยากได้แนวกะ คอมเมนต์มาทางเพจเด้อจ้ะเด้อ แม่ต้อยอุบลคนน้ำยืนแฟนเพจก็ฝากมาติดตามทางเพจนำแน่จ้ะ รูปลูกชายเพิ่นถือบักเงาะอยู่ อุ้ยอันนี้เก็บขึ้นเบิ่งลูก นี่ บักทั่วแค่บ่กี่หลุมเนาะลูกเนาะ เฮ้ยพี่น้อง
บ่หลายหลุมเดะนี่
บ่หลายหลุม
หน่อยเดียวนี่โอ้ย
นั่น
คักขนาด
ก็บ่ได้ตำโซ่พี่น้องเฮาจักเทื่อ มันหิวเวลาสิเฮ็ดเวียกแล้ว <laughs> บ่ได้เอาถ่ายคลิปเปล่า เอามาสีดให้พี่น้องเฮาเบิ่งลูกไว้ฝนหย่อยแล้ว นี่จ้ะ ป๊อกกี้นี่ประมาณลิตรบ่ลูกนี่ ประมาณลิตรหนึ่งเนาะ ซื้อมา 30 บาท ป๊อกกี้ตัวนี้ นี่น้ำส้มควันไม้พี่น้อง เขย่าก่อน กะเอาเลย กันหนอนกันอันนี้ ต้นเฮามันแก่แล้วก็ใส่จักสองช้อนสามช้อนไปเลยจ้ะพี่น้อง ใส่แบบเข้มข้นเลย หอมกรุ่มเลยจ้ะ นี่แหละ พอแล้ว ได้ผลอีหลี มื้อนั้นเพลี้ยดำๆ นั่นจนหน่วยบักถั่วงอเว้ย ฉีดเลย แต่ว่าฝนตกก็บ่แนะนำให้ฉีดเด้อ อันนี้ฉีดให้เบิ่งซื่อๆ จ้ะพี่น้อง <laughs> เวลาฉีดก็เป็นยามแลงสิดีนี่ ฉีดใส่อันนี้มันเลยลูก มันสิไล่หนอนไล่นี่ออกนำ ใบก็ต้องแต่งออกให้พี่น้อง เจ้าของมายืนทางนี้ลูก ลมมันสิเข้าตา เออ พุ้นน่ะ ฉีดให้มันถืกผลสูงๆ นำเด้อลูก ใบใต้ก็แต่งออกให้ เวลาฉีดมันจั่งสิถืกหม่องดอก หม่องช่อดอก หม่องหน่วยมันนะพี่น้อง พุ้นใบค่อยตัดออก เฮ็ดให้หน่วยมันสมบูรณ์นำล่ะ เก็บก็ง่าย แล้วก็มันบ่ยากปุ๋ยกิน ขี้ไก่ก็ใส่หลายเติบอยู่จ้ะนี่ ขี้ไก่พี่น้อง ใส่หยังก็ดี ขี้ไก่แกบนี่ หมากดกดีจ้ะ อย่าให้ถืกตาเจ้าของเด้อลูกเด้อ เวลาฉีดระวัง อยู่เหนือลม เออ ได้เก็บกินไปอีกโดน ปลูกแค่นี้ก็ได้พี่น้อง กะทักเพิ่นไปเด้อพี่น้อง เฟซบุ๊กเพิ่นชื่อเฟซว่าวนิดา โกสินทร์ เจ้าของอันน้ำส้มควันไม้เพิ่นจ้ะ ใช้ดีพี่น้อง บักพริกบักพายข้อยก็ดกย้อนอันนี้ละ ได้เก็บกินย้อนจ้ะ เพิ่นส่งมาให้ใช้ลังหนึ่งตั้งแต่ปีกายพู้น บ่ทันเบิดอยู่ จั่งว่ามันใช้ดีก็เลยสั่งมาเพิ่มอีก สั่งนำหมู่มาใช้ กะราคาก็สอบถามเพิ่นได้จ้ะ ช่วงนี้เพิ่นกำลังเก็บบักเขือยาวขายอยู่ พี้มาทางพี้ลูกบัดนี้ ทางพี้บ่ทันทั่วปานใด
ฝนก็คือสิมาก็บ่มา
ฉีดใส่นำใบนำหยังมันนำ ให้ทั่ว กระบอกหนึ่งนี่ได้ฉีดบักถั่วนำ ได้ฉีดบักพริกนำพร้อมพู้นล่ะ ปลอดภัยกับเฮาพี่น้องกับผู้กินนี่ล่ะ ถ้าเห็นเพลี้ยลงหลายๆ หรือว่าหนอนลงจั่งซี้ก็ 3 มื้อฉีดเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้อง ถ้ามันบ่มีหยังก็อาทิตย์ละเทื่อก็ได้ ฉีดป้องกันไว้ ขี้ไก่ก็มาใส่เพิ่มจ้ะ ถ้าเห็นหน่วยเพิ่นเริ่ม สังเกตเบิ่งอันอิหยังล่ะ นี่ทางปลายๆ มันสิกิ่วลง แสดงว่ามันเบิดปุ๋ย
แม่น
เฮาก็เอาขี้ไก่มาโฮยๆ แล้วก็หดน้ำอีกจ้ะ
คันมันกิ่วๆ ลงมันเบิดปุ๋ยบ่
แม่น <laughs> ถ้าปลายมันจ่อยๆ นะลูก ฉีดบักพริกบาดนี้ ฉีดบักพริกต่อทางนั้น โว้ บุกมาเลยวะ <laughs> ช่องสามปีเกษตรทำเงิน บุกมาได้เสยวะ
บ่าวคำพี
บ่าวคำพี หลานข่อยพี่น้อง อันสิมาพาน้องน็อตมาถ่ายคลิป บ่จักคือ
แม่นบ่จัก
รถเก๋งน้องน็อตมาบ่ได้ บ่าวคำพีพามา นี่แม่ได้แนวแล้วบักพริกนี่ลูก
นี่บ่
เออ บักพริกพันธุ์ดก ตัวนี้นี่เอามาแต่บ้านโศกแสงเด้ ที่เฮาไปถ่ายคลิปน่ะ ฉีดใส่เลย เห็นเพิ่นบักพริกเพิ่นดกพี่น้อง ได้แนวนำเพิ่นมา นี่ข้อยก็สิเอาไว้ต่อ ไผอยากได้ก็ไปทางเพจนั่นล่ะพี่น้อง เผื่อมันได้แนวก็สิแบ่งกัน แบ่งไปปลูก ปลูกกินเองเฮา แนวฉีดก็มีแล้ว ฮู้วิธีแล้ว ถ้าต้นอ่อนๆ อย่าฉีดหลายเด้อ ถ้าต้นแก่ๆ เป็นหน่วยจั่งซี้นำเลย ผสมแข็งๆ น่ะนะ
ผสมแก่ๆ
เออ ผสมแก่ๆ ฉีดทุกอย่าง ฉีดได้ทุกอย่าง บักพริก บักเขือ ใส่ได้บ่ ฝีมือแม่ปลูกพริกรอบนี้
ใส่ได้อยู่
ใส่ได้เนาะ
ถ้าเบิ่งรอบสองบาด
ใส่ไปล้างถ้วยได้บ่
<laughs>
ถ้าเบิ่งรอบสอง <laughs> โอ้ย ลูกก็ได้ ดูถูกแม่ขนาดเลย
ปลูกอิหยังก็งามรอบแรก
บ่ <laughs> เออ เดี๋ยวมันก็สิงามไปเรื่อยนั่นล่ะ ฮู้สูตรมันแล้ว
เห็นจอดล่ะ
ไปไป เอาคลิปนี้ลาท่านผู้ชมก่อน เจ้าของช่อง
ครับ ขอบคุณครับ
จ้า
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม
จ้า สวัสดีจ้า ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมเด้อจ้าเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า